Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้ตลาดเพิ่งกำลังจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาจากการลงที่ไปแดงๆเนาะก็ปลาวาฬก็ทำกำไรได้อยู่ดีครับก็มีหลายคนนะครับที่รู้ว่าปลาวาฬมีความแม่นเนาะแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าเคยมีปลาวาฬตัวหนึ่งนะครับที่แบบแม่นมากๆเนาะและเขาก็ลงแบบหนักๆไปนะครับ200 ล้าน 600 ล้านก็ถึงขั้นไม้ที่เขาเจ็บหนักเนี่ยคือเขาลงไปแบบพันล้านเนาะอันนั้นเลยทำให้นะครับเขาเจ็บหนักแต่เขาก็สามารถที่จะเรียกทุนของเขาคืนกลับมาอีกนิดหน่อยครับซึ่งปลาวาฬตัวนี้นะครับที่แทง short แทง long ในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่าคาดการณ์ว่าเป็นวงในเนาะเพราะว่าเขารู้เวลานะเพียงแค่40 นาทีตัวเนี้ยเขาก็สามารถที่จะจัดการนะเปลี่ยนพอร์ตของเขาได้เนาะและเหรียญที่บวกขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น XDC เนาะไม่ว่าจะเป็น XTC นะครับเราจะเป็น Trump อะไรพวกนี้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Dash นะครับแล้วก็ CEC นะครับแล้วก็ IPC พวกนี้ที่มันบวกขึ้นมานะครับมันมาจากที่ว่าตอนนี้เก็บ กฎระเบียบนะครับในส่วนตัวความเข้มงวดตลาดอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีการที่แบบว่าคุกคามนะคือมันเริ่มมีการที่แบบว่า ทำให้คนเนี่ยไม่อยากนะที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวซึ่งพวก Dash อะไรพวกนี้ครับมันเป็นในส่วนของตัวเรียกว่าไอ้พวกที่มันบวกขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นในส่วนของตัวการดูแลกระเป๋าของตัวเองคือความเป็นส่วนตัวเองครับคือจะไม่ยุ่งครับแล้วก็จะไม่ให้ใครเขาไม่ยุ่งอะไรแบบนี้ซึ่งนะครับก็ถือว่านะพวกนี้นะครับเคยบวกมันมาก่อนนะช่วงของตัวตลาดกระทิงเนาะทุกครั้งที่ตลาดกระทิงเกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาก็มักจะบวกนะครับแต่ที่ผ่านมามันก็นอนแน่นิ่งไปเพราะว่าความต้องการคนมันยังไม่มีตอนนั้นเนาะมันจะมีคือเหมือนกับว่าเราต้องการจะใช้จอบก็ต่อเมื่อต้องการขุดดินใช่ไหมครับตอนนี้นะครับไม่ต้องใช้เหรียญพวกนี้ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับก็ไม่แปลกนะครับที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะไม่บวกในช่วงของตลาดปกติที่ผ่านมา ทีนี้ครับเราไปดูข่าวของตัว Bitcoin แล้วก็อื่นๆกันบ้างนะครับทีนี้เราไปดูอัปเดตในส่วนตัว Bitcoin Dominance นะก็ได้มีการปิดนะครับรายเดือนที่ต่ำกว่า 60 นะครับจุด2ตอนนี้ไอ้เส้นสีดำที่เพื่อนเห็นนะครับซึ่งตัวนี้ครับต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อประมาณสักวันที่ 6 หรือวันที่ 16 นี่แหละครับเสร็จแล้ว ในส่วนตัวคุณ Rekt Capital เนาะเขาเคยพูดแล้วเราก็ติดตามเขาอยู่ตลอดนะครับซึ่งเขาก็เคยพูดเตือนถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับแต่เขาค่อนข้างที่จะเป็นนักวิเคราะห์ที่แม่นเนาะซึ่งครับเขาบอกว่าในทางเทคนิคแล้วนะครับการที่มันลงมาอยู่ 60.2 เนี่ยมันแสดงถึงความแข็งแกร่งนะครับยังคงแข็งแกร่งอยู่ในระดับนี้นะแล้วก็มันจะเป็นระดับแนวต้านใหม่ซึ่งมันส่งผลให้นะครับ Bitcoin Dominance เนี่ยยังคงอยู่ที่ในช่วง range ของ 57.68 กับ 60.2 ประมาณนี้นะครับเว้นแต่ว่านะ Bitcoin Dominance เนี่ยจะสามารถที่จะกลับนะมาที่ครับจุดที่เขาสามารถที่จะเป็นการสนับสนุนคือราคาต่อไปนั่นคือ 60 จุดนะครับ 2% นะในระยะสั้นๆได้เนาะซึ่งตัวนี้ครับมันหมายความว่าไงมันหมายความว่านะตอนนี้ที่เพื่อนเห็นถูกไหมครับเส้นสีดำลากยาวไปคือ Bitcoin เดิมนี้เนี่ยมันสูญเสียนะความมีอำนาจของตัวเองไปคือความโดดเด่นของมันลดน้อยลงครับปกติแล้วการเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมักจะมาพร้อมครับตลาดกระทิงในอนาคตเนาะซึ่งแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ยันทะลึ่งนะขยับขึ้นไปอีกนั่นหมายความว่าความโดดเด่นเขากลับมาคือคนจะยังไม่ค่อยสนใจในส่วนตัว Bitcoin สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ความต้องการแล้วก็ในส่วนของตัวความ อยากให้นะครับเอาคอยมาก็คือมันเป็นเกณฑ์แล้วแหละว่าโอเคตอนนี้ Bitcoin ขึ้นมามากขนาดนี้แล้วคนเดียวเปลี่ยนไปเอาคอยอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เลย ทำผลงานได้ดีกว่า Bitcoin ก็เลยลดลงแต่ปลาวาฬเนี่ยก็ยังคงเก็บอยู่นะครับสำหรับในส่วนตัว Bitcoin แล้วก็อื่นๆเนาะทีนี้ครับเราก็ไปดูสู่ตัวอุปทานของ Bitcoin นะครับก็ถือว่าลดลงถึง 30% เนาะก็คือระดับนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยมันมักที่จะมาพร้อมกับตลาดกระทิงเนาะที่มันพุ่งขึ้นแรงๆเนาะระดับนี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับครั้งใหญ่ในอดีตเนาะที่มันเกิดขึ้นปุ๊บราคามันก็ไปเนาะตัวอย่างกลมๆที่1ถูกไหมครับกลมๆนี้นะต่อมากลมๆที่2ครับขวามือไล่มาทุกครั้งที่เส้นสีม่วงเนี่ยนะครับและเส้นสีดำเนี่ยมันมาเป็นแบบนี้คือความต้องการนะคือเส้นสีม่วงเนี่ยคืออุปทานของ Bitcoin เนี่ยที่มันลดลงนะมันหมายถึงนะครับราคามันจะกระชากขึ้นไปนั่นเองครับอ่ะครั้งหนึ่งแล้วครั้ง2แล้วอันนี้ครั้ง3เกิดขึ้นหลังจากนี้ Bitcoin จะกระชากขึ้นไปได้ไหมครับประมาณสัก 150,000 200,000 แบบนี้หลายคนก็คิดน่าจะเฮดีใจกันแล้วนะ นะครับแล้วก็พูดถึงในส่วนตัว XRP ก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดถึงว่ามีข่าวเกินออกมาครับว่า XRP เนี่ยจะมีการเปิดตัว ETF เนี่ยภายในสัปดาห์หน้าเนาะอันนี้เป็นข่าวลือออกมานะครับรวมถึงนะครับXRP นะครับหรือว่า Ripple ก็ได้มีการร่วมมือกันกับตัว Smart Card เพื่อที่จะเปิดตัวนะครับการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับสำหรับเจ้าตัว RLUSD ที่เป็น stablecoin ของเขาเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบัญชีแยกประเภทออกมาจากตัว XRP นะ พูดถึง Smart Card นะครับไปที่ NVIDIA กันบ้างนะครับก็ NVIDIA ก็ได้มีการสูญเสียนะครับมูลค่าหรือว่าราคาร่วงลงนะครับที่มีการสูญเสียไปนะก็ 150,000 นะอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะมี 45 นาทีเท่านั้นเองมันเกิดขึ้นจากนะครับ CEO ของ NVIDIA เนาะคุณเจนเซนนะครับเขาก็ได้มีการกล่าวนะครับพูดถึงว่าอนาคตนะครับจีนจะชนะในการแข่งขันด้าน AI เหนืออเมริกานะครับก็คือว่าคืออเมริกาสู้จีนไม่ได้หรอกในอนาคต AI อันนี้ก็ต้องบอกครับว่าคือค่อนข้างที่จะไวมากเลยนะจีนพัฒนา AI ได้ไวมากๆนะครับคือถ้าเกิดว่าใครอยู่ในแวดวงของ AI ไม่ว่าจะเป็นการแต่งการเขียนโปรแกรมหรือว่าการใช้โปรแกรมการมาDeepSeek เลยพวกนี้หรือแม้กระทั่งการ render ภาพอะไรพวกนี้คือค่อนข้างที่จะมีโปรโมชั่นและก็การทำข้อมูลออกมาได้ดีดีกว่าเลยแหละสำหรับความเข้าใจในภาษาเนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยในส่วนตัวChatGPT ถ้าเป็นตัวแบบ standard นะครับก็ยังไม่เข้าใจนะครับในส่วนตัวภาษาไทยเท่ากับ DeepSeek ที่เข้าใจเลยใน Gold Standard นะอันนี้ก็ถือว่านะอนาคตปล่อยให้เป็นไปนะครับก็พอเขาพูดออกมาแบบนั้นครับมันก็เลยทำให้นะหุ้นของเขานี่ร่วงนะเพราะว่านะครับเขาบอกว่าโอเคจีนจะมาชนะอเมริกายังไงครับก็บางคนเขาก็ชอบอเมริกาก็อาจจะขายออกไปนะ Bitcoin แล้วนะครับ XRP แล้วนะครับ เราไปที่ Justin Sun กันบ้างนะครับ Justin Sun เนี่ยก็ได้มีการทุ่มเม็ดเงินนะครับ ลงไปกว่า 150 ล้านนะ ที่จริงแล้ว 150 ล้านนี่คือ 150 billion in ETH นะครับ ตามรายงานของ Arkham เนาะเขาก็ได้มีการถอนนะครับในส่วนตัว 45,000 Ethereum หรือว่ามันสัก 154 ล้านเนี่ย ออกจาก AAVE เนาะนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปที่ Lido Staking ซึ่งก็นะครับในขณะนี้มีการถือ Ethereum อยู่ที่ประมาณสัก 500 นะครับ 34 ล้าน ซึ่งก็แซงหน้าการถือ TRX ไปนะครับมูลค่า 519 ล้านนะอ่ะก็ถือว่าโอเคตอนที่นะครับจัสตินซันดันแบบนี้มั่นใจหรือเปล่าว่าตลาดที่หวนกลับขึ้นมาแบบนี้จะเป็นนะครับการขึ้นมาของ Ethereum แล้วก็เอาคอยนะเพราะว่าในส่วนตัว dominance ก็สูญเสียไปแล้วเนาะและการที่เขาทำแบบนี้เอ๊ะถอนออกมาใส่ Lido แบบนี้กำลังรอนะครับในส่วนตัวการกินดอกเบี้ยที่งามๆแล้วก็ราคาที่ดีๆ หรือเปล่า นะครับพอราคาของเจ้าตัวคริปโตขยับขึ้นมาแบบนี้นะครับ Bitcoin ขยับขึ้นมาแบบนี้นะครับเราไปพูดถึงในส่วนตัวพี่เหยียบไมเคิลเซเลอร์ก่อนหน้านี้กันบ้างนะครับที่เขาพูดว่านะครับคือเกิดว่านะครับให้ขายไตของคุณนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะขายแต่ว่าให้เก็บ Bitcoin เอาไว้ ก็ถือว่าเขาพูดแบบนี้มา 2 รอบนะครับ3รอบก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าพอมันลงไปแรงเดี๋ยวมันกลับขึ้นมาเนาะพอมันหลุด 90,000 ปลายๆลงไปนะครับมันก็สามารถกลับขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นใครขายไปเนี่ยก็น่าเสียดายเนาะทีนี้ครับเขาก็ยังพูดอีกครับว่า Bitcoin ตอนนี้นะก็ถือว่าอยู่ในช่วงของตัวการลดราคา หรือว่าเป็นการ sell นะครับ Bitcoin sell เนาะก็เป็นจังหวะที่ดีในการเก็บเนาะแต่เกิดว่าใครเก็บมัน90,000ปลายๆได้ตอนนี้ก็กำไรในเนื้อไปแล้วก็ไม่จำเป็นนะจะต้องไปกังวลอะไรเนาะจะถือก็ได้จะขายก็ดีนะ แล้วก็ยังมีนะครับในส่วนตัวกระทรวงการคลังของสหรัฐนะก็ซึ่งเพิ่งซื้อหนี้นะครับของตัวเองมูลค่าสัก 2,000 ล้านเหรียญนะครับดอลลาร์สหรัฐนะครับทีนี้ครับมันหมายความว่าไงหมายความว่าครับเหมือนที่เราเคยพูดเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อเข้ามานะประมาณสัก 3,000 ล้านอย่างเงี้ยประมาณนี้ Bitcoin มันมักที่จะบวกเนาะถึงแม้ว่าตัวนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นการชงนะครับเข้ามาในสู่ตัว Bitcoin โดยตรงแต่เป็นการชงเข้าไปในสู่ตัวระบบเศรษฐกิจเนาะมันก็มักที่จะนะครับมีผลกระทบทางอ้อมนั่นแหละนะครับก็นะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเกิดมาแบบนี้วันสัก3,000 ล้านเนี่ยจะเป็นอะไรที่นะยืนยันว่าโอเคตลาดกำลังจะไป แต่รอบนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าข้อมูลก็มาแบบนี้เราอาจจะต้องดูตามข้อมูลอีกทีนึงแต่ไฮไลท์สำคัญของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวนั้นครับไฮไลท์สำคัญของเราอยู่ที่ตัวนี้นะครับคุณเดวิด เบลีย์นะครับที่ปรึกษาด้านคริปโตคนสำคัญของทรัมป์เนาะก็ได้มีการประเมินว่ามีโอกาสนะ 75%ที่สภาจะยกเลิกภาษีนะครับกำไรจากการลงทุนใน Bitcoin อันนี้ถือต้องบอกครับว่าเยี่ยมมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยได้รับการยกเลิกภาษีนั่นหมายความว่าไงโอ้โหนักการเมืองนะครับในสภา รวมถึงนักเศรษฐกิจนะครับอะไรต่างๆเนี่ยคนเนี่ยจะหันมานะครับถือและเก็บ Bitcoin กันมากขึ้นเพราะว่าคือไม่ต้องเป็นนะครับต้องไปเสียภาษีอะไรพวกนี้ในการเหมือนจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มเหนืออะไรพวกนี้คือและแต่ตัวผลิตภัณฑ์มันจะแตกต่างกันออกไปเนาะครับซึ่งตรงนี้เองครับมันก็ถือเป็นเรื่องดีมันจะเป็นตัวที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาแบบมหาศาลแบบมหาศาลมากๆคนจะเริ่มมองหาสินทรัพย์ไหนบ้างนะที่ปลอดภัยราคาดีแล้วก็ถือไว้ปีกำไรแถมยังภาษีเนี่ยไม่ต้องจ่ายหรือว่าจ่ายน้อยสุดก็ยิ่งดีเนาะซึ่งมันก็ทำให้นะครับหลั่งไหลเข้ามาแน่นอนครับตอนนั้นนะก็คือว่ายิ่งกว่าเป็นข่าวของ ETF อีกยิ่งกว่าเป็นข่าวของ Reserve อีกเพราะว่า การที่แน่นอนครับคือคนเขาก็ไม่อยากที่จะไปเสียภาษีแบบเยอะๆอยู่แล้วถูกไหมโดยเฉพาะอเมริกานะครับแล้วก็อังกฤษในพวกนี้ที่เก็บแบบมากๆคนก็จะหาทางที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นเนาะเชื่อว่าครับมันจะต้องมีเนาะและก็มากด้วย ที่คนจะหันมานะครับไม่เก็บในสินทรัพย์แบบเดิมแต่มาเก็บใน Bitcoin อะไรแบบนี้นะอ่ะก็ตอนนั้นอาจจะเห็นนะครับราคา150,000หรือว่า 500,000หรือว่าล้านก็เป็นได้เนาะและสำหรับใครนะครับที่เป็นชาวของชุมชน Luna Classic นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะอ่ะก็ เซรามิกนะครับหรือว่าเลโอนาร์โดนะครับเขาก็กำลังที่จะเปิดตัวแล้วนะสำหรับในส่วนตัวนะแผน repeg ของเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เพื่อนๆถามมาว่าไม่ว่าจะเป็น USDR USD1 อะไรพวกนี้นะครับทีนี้ครับมันก็ไม่ได้ไป repeg เจ้าตัว USTC โดยตรงนะครับมันเป็นการโคลนแล้วก็เป็นการสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาโดยมีนะครับในส่วนตัวเครือข่ายของ Luna Classic หรือว่าเจ้าตัว Luna Classic หรือ USTC เนี่ยซึ่งอันนี้ครับต้องรอดูครับว่ามันจะประสบผลสำเร็จไหมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแผนไหนชุมชนก็น่าที่จะพยายามไว้ตามเนาะแต่ถามว่าใครจำเป็นต้องเข้าร่วมทุกคนไหมไม่จำเป็นครับเฉพาะคนที่ต้องการเข้าร่วมเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการแปลงเหรียญทั้งเครือข่ายนี้คือเฉพาะคนที่ต้องการอยากที่จะแปลงเนี่ยเราก็ไปใช้ประโยชน์เนาะซึ่งประโยชน์การใช้ของมันมีเยอะแยะมากมายเพื่อสามารถที่จะไปหาได้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองเลยครับแล้วมันสามารถทำกำไรได้จากในส่วนตัวตรงนี้ด้วยนะอ่ะอันนี้คือกำลังจะเปิดตัวนะครับที่เหลือก็ลงทะเบียนนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะให้โลกได้รู้ครับว่าเอลูน่าจะกลับมาได้หรือเปล่าสำหรับใครที่สนใจครับก็ไปลงทะเบียนก็ไปแปลงของตัวเองได้แต่ใครไม่แปลงก็อยู่เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ และนี่ก็คือตารางของเขานะครับในการแปลงเนาะประมาณสัก100วันอะไรแบบนี้นะคือใครอยากแปลงครับทำกำไรทำได้เลยนะเพราะว่ามูลค่ามันมีการเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดสายนี้นะไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่เจ้าตัว Luna Classic UTC แบบเดิมได้เนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้ครับเราก็มาดูสู่ตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็มีเม็ดเงินไหลออกไปจาก BlackRock ในวันที่5เนาะ375 ล้านครับมีการเข้าจาก Fidelity 133 ล้าน แล้วก็ BitWise นะครับ17 ล้าน แล้วก็มีในส่วนตัว ARK เนี่ย82 ล้านนะครับแล้วก็มีในส่วน One X นะครับ3.7 ล้าน นอกนั้นไม่มีใครซื้อนะครับนอกจาก Grayscale ซื้อเข้ามา 21 ล้าน เดิมแล้วมีเงินไหลเข้ามาไหลออกไปที่นะครับ137 ล้าน ก็ถือว่าเป็นการไหลออกไปนะครับ6วันต่อเนื่องติดต่อกันนะแล้วก็ไปที่ Ethereum ETF นะครับก็มีการไหลออกไปในวันที่ 5 นะครับจาก BlackRock 146 ล้านนะครับมีการซื้อเข้ามาจาก Fidelity 3 ล้านนะครับแล้วก็ 5 แสนนะครับมีการซื้อเข้ามาจาก 21 Share นะครับแล้วก็Grayscale ครับซื้อเข้ามาที่ 24.1 ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่ 118.5 ล้านนะครับยังไม่ค่อยดีเนาะ และในส่วนของ Solana ETF ก็เช่นกันนะครับ ก็ยังคงไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะก็มีอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆนะถึงแม้จะไม่เยอะนะครับ ก็มาจากตัว BitWise 7.5 ล้านนะครับ แล้วก็มาจาก ก็นะครับก็มีเงินไหลเข้ามาครับจาก Bitcoin นะ 7.5 ล้าน แล้วก็ Grayscale ก็ 2.2 ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ 9.7 ล้านอ่ะก็ถือว่าเป็นการไหลเข้ามานะครับ 7 วันติดต่อกันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าเอาใจช่วยนะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเป็นตัวใหม่เนาะ น้องใหม่กำลังมานะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเงินเยอะเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลดหลั่นดูนะครับว่า Bitcoin ขึ้นไปนะครับ เปิดตัวเงินไหลเข้ามาเท่านี้ Ethereum เปิดตัวเงินไหลเข้ามาเท่านี้ Solana ไหลเข้ามาเท่านี้ อนาคตอาจจะไปเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นที่มันมีความดังไม่ได้มากกว่าเท่าพวกนี้เองมันจะไปขนาดไหน อันนั้นก็ค่อยมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะดีไม่ดี Dogecoin เนี่ยอาจที่จะเม็ดเงินไหลเข้ามาน้อยกว่า Solana ก็ได้ถ้าเกิดมันเป็นจริงๆนะถ้าเกิดมันมีมา ETF มานะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ